เนาะเนาะ
ล่ำนะปูว่ายน้ำอยู่ล่ำเนาะปูนี่
ปู่ล่
โอ้ย มันคือหนาใสแท้มื้อนี้
อ๋อ
พุ่นนะ
โอ้ยิ้มปุยเลย
อืม
องค์ปู่พญานาค
ำปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะคะ
อืมยังไงเนาะ
ยังไงเนาะปู่
ขอสามตัวเด้องวดนี่
ปูมาเลยท่านผู้ชม ดีๆ
โอ้ยังจะง่วงนอนคักแท้ โอ้
ปู่ว่ายน้ำเหรอคะปู่
เป็นยังไงเนาะปู
ถามไทยปู่ดู
เป็นจะไดเนาะปู่เนาะ
มันก็ง่วงนอนเลยล่ะ
ขอสามตัวด้วยปูด้วย
มีโชคมีลาภให้ลูกให้หลานบ่เนาะ
เลขดูเลยเนาะแนวทาง
กาแฟกับแก้ววะ
โอ้โหติน
ดูมือปู่เด้อ
ปู่นะ ดูเปิดมือปู่นะ
ยังบ่บอกหรอก
ยังบ่บอก
ตอนนี้กำลังไล่ลำอยู่เนาะ
กำลังได้รำหรือกำลังว่ายน้
สองตัวนะนั่นเลย
อืม อิหยังเนี่ยเนาะนี่เบิ่งเด้อ
โอ้นี่บอกนี่ค่ะ
เอ้อ
เก้าบ่
ตัวใดปู่
ำเก้าหรือแปดจ้ะ
นั่นหยังเนาะ
อิหยังนี่
เก้าคะแนน
เก้าบ่ปู่
หากับสี่กับเก้า
เก้า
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 งวดที่
เก้าอะไรเนาะ
งวดที่แล้ว
เก้า
แรกจำ
เก้าบ่ปู่
คลิปแรกเขาให้เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
โค้งสุดท้าย
อืม
ห้า
ห้า
เก้าห้า
ห้า
เก้าห้าบอกปู
เก้าห้า
เก้าห้าเอาชัดๆเด้อชัดๆช้าๆช้าๆปั๊บ
ปู
ช้าๆนะครับปู
ห้า
ห้า
ลำแล้วครับผม
อหย่าง
ดีใจลำแล้ว
เก้าเก้า
เก้า
ยัง
ห้า เก้าห้า เก้าห้า
แม่นบ่
บ่แมน
อืมบ่มี
บ่ไม่ใช่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
เก้า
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 เก้าบ่ปู
เก้า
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 เก้าอะไร
เก้าเนี่ยเนาะหันนี่เนาะ
ห้า
ห้าบ่
ว่าให้สองตัวเท่านี้บ่ปู
เก้าห้าบ่ครับสองโต้เท่านี้เนาะ
ให้สองตัวเท่านี้บ่
ห้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หรือสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองบ่
เก้าห้าหนึ่งอ่ะ
เก้า
แมนบ่ปู
ล่างบ่ล่างบ่
เก้าห้าสองแมนบ่ครับ
สอง
สอง
สองบ่ปู
เก้าห้าสอง
บอกแน่
บอกแน่อหย่างน้อยเนาะ
เราใจกันนี่มัน
ปูจะไม่พูดนะคะ
คือปริศนาคักเถอะเนาะ
ปริศนาปูจะให้เป็นปริศนานะคะ
นี่เนาะ
หนึ่งหนึ่งบ่
สิบเอ็ดบ่
สองนี่
สอง
เป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง
เก้าห้าสอง
เก้าหาสองแม่นบ่ปู
พิมพ์บอกหน่
แต่เป็นสองนิ้วนี่สองปูน้องนิ้วมุกปู
อย
หรือว่าหนึ่งหนึ่งเนาะป่ะเนี่ย
อีหยังน้อนี่เนาะลิโพวิตันดีบ่
เลขสองเลขสอง
ฮะ
เลขสอง
เลขสองบ่ครับ อ๋อ
สัญสัญลักษณ์ของแกจะอย่างนี้จะเป็นสอง
อืม
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
ถ้าแม่นตอบรับในปูเก้าหาสองบ่
ถ้าแม่นพยักหน้าให้แน่เก้า
เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
ข้างเดียวเลยปู
สอง
สองเนาะ
สองครับ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองแม่นบ่ครับ
ครับผม
เก้าห้าสองเนาะ
ไม่เพี้ยนแน่นอน
เปลี่ยน
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
จากเจ็ดเป็นเก้า
ใช่ไหม
โค้งสุดท้าย
เจ็ดห้าสอง
ถ้าแม่นเก้าหาสองพยักหน้าเนี่ยปูตอดเง่าแน่ตอดเง่านะครับ ปูอ้าวแม่นยกโป้ยกโป้แสดงว่าแม่นเก้าหาสอง
อืมเยี่ยมเยี่ยม
เก้าหาสอง
ห้าสองนะครับ
ขอสองตัวเนี่ยปู
ได้บ่ปูได้บ่ค่ะ
ได้ไหมครับสองตัวได้ไหมเนาะ
สองตัวครับสองตัว
สองตัวเนี่ยปู
อืม
ล่าง
ล่าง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 
แล้วครับ
ล่างหรือหยุด
พอพอ
ห้า
ห้า
ล่างห้า
ล่าง
เป็นอย่างเนาะ
ห้า
ห้า
หาอย่างนอกปู
ไม่ให้บ่
ห้า ห้าอะไรเนาะปูเนาะสองตัวนะคะ
สองโต้เนี่ยปู
ท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวนะคะ
หาศูนย์บ่ครับ
เนาะบัดนี้จำมือนะ
ห้าศูนย์
อย่าเพิ่งโทรนะครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
หาอะไรนะคะ
แม่นบ่ปูถ้าแม่นห้าศูนย์นี่ยกโป้ขึ้นอีกเบิ่งน่ะ
บ่แมน
อืม
ห้า
ห้ายังเนาะปู สูงสูงๆเลยค่ะ
โอ้ห้าศูนย์ห้า
ยกโป้ยกโป้
ห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์
หาศูนย์แม่นบ่ปู
ศูนย์ห้าศูนย์
ถ้าแม่นยกโป้เบิ้ง
ยกแล้ว
ยกแล้วบ่เออ
ยกแล้วแม่นแล้ว
สามตัวอีกยังก็
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองสองตัวห้าศูนย์นะครับ
ห้า
ห้า
ห้า ยกโป้ห้าห้า
ห้าห้า
เนาะ
นึกว่าห้าศูนย์
ห้าห้าเนาะ
ห้าอย่าง
แม่นบ่ปู
อีหยังเนาะนี่
อืม
ปูก็แปดได้
หก
หืมโอ้ยสมาปริศนาเถอะเนาะนี่เนาะ
ปูเนาะ
มืดตึบได้นี่ เว้าแน่ปูมันแป้บ่ออกได้นี่
เออลูกหลานมันปึก
ลูกหลานมันปึกห้าเอา
ตัวใดอีก
โป้
โป้
เป็นอย่างเนาะโป้บัดนี้
ห้าหนึ่งบ่
หาหนึ่งบ่
ห้าหกแต่
ห้าหกหมดเลยมั้ง
ล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
ห้าหนึ่งล่าง
แม่
ห้า
ห้า
อ่ะย้ำอีกแล้วบัดนี้เอาย้ำ
หนึ่งห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหกล่างถูกใจแล้วเอาละห้าหก
อ่า
เออเอาหาหกกับหาหกหาหกบ่ปู
แมนบ่ปูถ้าแมนยกปูให้แน่
ห้า
ห้า
ห้ามามาอีกรอบ
นี่แหละอีหยัง
นี่แหละหกบ่นี่หกคือเก้า
หก
ปู
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกอ่ะ
ปู
อ้าวห้าหกครับห้าหกห้าหกเนาะ
ล่าง
ห้าหกล่าง
หาหกบ่
เป็นอย่างเนาะบัดนี้
แม่นบ่ปู
ย้ำหลายรอบเลย
ย่ำห้าหก
บ่เข้าใจครับปู
ต้องเปลี่ยนครับ
ปูนี่แปดบ่
เอานิ้วใหม่ค่ะ
มนุษย์นี่เนาะมนุษย์ที่ว่า
มนุษย์โง่หลายอย่าง
คืองูเถอะนอคือปึกเถอะนอปูเนอนี่เนาะ
คันเป็นหกกับยกหกนิ้วให้เนี่ยปูเบาที่เราปึกได้นี่เบาที่เราปึก
เออ
โอ้
อย่างเนาะบัดนี้ ดึงออก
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 เป็นศูนย์บ่ปูขันศูนย์ล่ำให้เบิ่งเนี่ยขันศูนย์
คันหนึ่งรับให้เบิ้ง
เป็นหนึ่งบ่ปู
คันหก
เขียนให้ได้บ่
ห้าา
ตัวไหนเนาะ
หาหยังเนาะปูเนาะ
อืมเครียดแล้วเด้อบัดนี้ปูเครียดแล้ว หาเอาหา หนึ่ง
หนึ่ง
เออหาหนึ่ง หาหนึ่งครับพี่น้อง
หาหนึ่ง
ชัดเจนห้าหนึ่ง
เจน
ห้าหนึ่งครับ
แม่นหนึ่งยกโป้นะปู
เครียดแล้วเด้
หาหนึ่งหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ชัดเจนแล้ว
หนึ่ง
หาหนึ่งเนาะปูเนาะจะบะเชงแล้วเนาะ
จะบาเชงแล้ว
อ่าโอเคจะบะเชงแล้ว
โอเคครับผม
หาหนึ่งครับ
เอา
สามตัวอย่างนี้
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่ง
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
สาธุ
สาธุจะบะเชงโอเคแล้วปูโอเคแล้วครับ
เก้าห้า
ใส่ภาษาโอเค
เก้าห้าสองกับห้า
เอามาเบิ้งเอาเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆประเทศนี้เบิ้งดี
ท้ายนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
เก้า
นี่รีเพย์รีเพย์
เก้า
ๆเก้า
สอง
สอง
เก้าห้า
เก้าห้าสอง
เก้าห้า
บนนะครับ
บน
เด้อ
เก้าหาสองบนแล้วก็หาหนึ่งลาง
สาธุ
นะชัดเจนแล้วเนาะ
หนึ่ง ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ล่างสา
ครับผมขอบคุณปูหลายๆเด้อที่มาแบ่งปัน
ธุ
ปูหลายครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผม
จะบะเชงแล้วครับผม
แม่ทิพย์ทรงปู่องค์ดำนาคราชนะคะ
จะบะเชงแล้วเนาะ
เก้าห้าสองเนาะเก้าห้าสองกับหาหนึ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
บทที่แล้ว
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
รวยรวยรวยเฮงเฮงเด้อเก้าห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับ จักงวดละเฮ้แม่ทิพย์นี่
เก้าห้าสอง
แม่ทิพย์สองงวดซ้อนแล้วเนาะ
เฮงรวยรวย
สองงวดซ้อนต่อไปงวดที่สามเนาะ
เป็นงวดที่สามนะคะ
นะนี่งวดที่สามนะครับกับแม่ทิพย์สองงวดซ้อนแล้ว
งวดแรกก็ตรงๆเนาะ
งวดแล้วตรงๆเลย
งวดงวดที่แล้วก็ตรงๆเนาะ
ครับ
เจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
ย้ำอีกรอบเก้า ห้า สอง
โอ้ยปวดขา
ห้า
หนึ่ง
อ่ะจะบะเชงแล้วชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้วครับผมอ่ะชัดเจนแล้วปูชัดเจนแล้วครับ
เก้าห้าสองแล้ว
เก้าหาสองแล้วก็หาหนึ่งชัดเจนแล้วครับ จะบะเชงแล้ว
ห้าหนึ่งนะครับ
เก้าห้าสองแล้วก็ห้า
เนาะ
กันยาด้วยค่ะหกเจ็ดนะคะ
หนึ่ง หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะคะ แนวทาง
กันยาสองห้า
โค้งสุดท้ายนะคะ
สำหรับที่นี่ไม่
<laughs>
นี่
เอ๊ะเหมือนตัวเดิมไหม
เจ็ด
ตัวนั้นเจ็ด
ห้า
ห้า
สอง
ห้าสองงวดก่อน
สองตัวคือ
เออ
ที่ที่ลงงวดก่อน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองห้าวะ
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เจ็ดห้าสอง
แล้วสองตัวจำได้ไหม
สองตัวไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ใช่ให้ตัวเดียว
มีมีอันเดียวมี
มีปากกาไหมมีปากกาไหมเขียน
ไหนปากกา
กระดาษ
ปากกามีกระดาษหมด กระดาษผมไม่ได้มาอยู่บ้าน
นั่นกระดาษที่ให้หวยก่อน
ก็เป็นการขึ้นกับปู
งวดที่แล้วอะไรนะเขียนงวดที่แล้วก่อน
แต่งวดที่แล้วเขาเข้าให้นะเจ็ด
เจ็ดสองห้านะ
หกเจ็ด
ไม่ไม่ช่วงงวดที่แล้วต่องวดน่ะ
คลิปแรกนะครับที่
นั่นแหละเจ็ดสองห้าสองที่
ป้าทิพย์มาลงก็เป็น
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าเนาะนะครับ ในวันนี้นะครับกระไดเลขเก้าห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะนะครับคุณผู้ชม
เขียนเจ็ดสองห้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ
งวดที่แล้วเข้า
นะครับปูไปแล้ว
แปดสอง
นะครับ
ใช่ไม่ไม่ไม่
ใส่ดุลพินิจ
เขาให้ต่องวดน่ะ
รับชม
ให้ต่องวดน่ะเจ็ดอะไรนะเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสองต่องวดอ่ะ
เจ็ดห้าสองเนี่ยต่องวด
เจ็ดห้าสองหรือเจ็ดสองห้า
ก็ตัวเดียวกันเนี่ย
ไปเลย
นี่คนนี้ก็สองห้าเหมือนเดิมแต่เป็นข้างหน้าเลขเก้าเปลี่ยน
ขีดขีดขีดอันนี้คือต่องวด มาวันนี้ก็คือเก้าห้าสอง
ลงต่องวดนะ
ครับ ลงต่องวด ลงต่องวดก็คือ
เจ็ดห้าสอง
ลงต่องวดก็คือเจ็ดห้าสอง
ค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายเก้าห้าสอง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
จะบะเชงแล้ว ชัดเจน ชัดเจน
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่ง
ยังไม่ออกอีกเหรอ
เจ็ดห้าสองเก้าห้าสองกับห้าหนึ่งเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยา
เอาขีดขีดขีดนี้ขีดอีกนี่ตัวตัวเจ็ดหาสองมันบ่ชัด
อาทิตย์นะคะ เลขของอาทิตย์โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ
เจ็ดห้าสองนี่คือต่องวดนะครับคุณผู้ชม
ต่องวดนะคะ
ห้าสองคือต่องวด
มาลงเอา
ขอต่องวดเนาะ
ขอต่องวด
แต่ว่าลงโค้งสุดท้ายคือเก้าห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เข้ามาชมกันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะ
เฮงๆปังๆนะครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับรวยๆเฮงๆ
ตัวเลขตัวเลข
นะครับ
แม่แม่กลับหัว